ข้อที่ 3 อย่าพยายามควบคุมทุกอย่าง อย่าคิดว่าต้องพิสูจน์ทุกเรื่อง ในฉากที่ดรเอียนกำลังเล่าให้โซฟีฟังถึงการทดลองเกี่ยวกับไส้เดือน เขาอธิบายว่าไส้เดือนไม่มีดวงตา จึงไม่สามารถรับรู้แสงหรือเห็นโลกได้เหมือนมนุษย์ เขาจึงอยากพัฒนาให้ไส้เดือนสามารถมองเห็นขึ้นมาได้ จากนั้นโซฟีจึงถามคำถามที่ชวนให้คิดว่า แล้วถ้าไส้เดือนตัวหนึ่งเกิดมีดวงตาขึ้นมา แล้วสามารถมองเห็นได้จริง คุณคิดว่ามันจะสามารถอธิบายการมองเห็นให้กับไส้เดือนอีกตัวที่ไม่เคยเห็นแสงได้เข้าใจได้ยังไง หรือถ้าคุณวิจัยและพัฒนามนุษย์คนหนึ่งขึ้นมา ให้สามารถมองเห็นโลกในอีกมิติหนึ่ง โลกที่ทับซ้อนกับโลกใบนี้อยู่ คุณคิดว่าคนที่ไม่เคยเห็นจะเข้าใจสิ่งนั้นได้ยังไง คำถามชวนให้คิดก็คือ เราต้องใช้เวลาในชีวิตเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เราคิดว่ามันดีสำหรับตัวเราในทุกเรื่อง หรือจำเป็นไหมว่าทุกเรื่องจะต้องได้รับการพิสูจน์ เพราะในขณะที่ดรเอียนนักวิทยาศาสตร์ผู้เชื่อในข้อมูลที่จับต้องได้ พยายามอธิบายทุกอย่างด้วยตรรกะ โซฟีกลับเตือนเขาว่าบางอย่างในชีวิตไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ หรือมีหลักฐานรับรอง ขอแค่คุณรู้สึกว่ามันมีอยู่ และมันมีความหมายกับคุณก็เพียงพอแล้ว ดรเอียนมีความฉลาดมากพอค่ะ ที่จะสามารถอธิบายกลไกของจักรวาลได้ แต่เขาไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผล หรือพิสูจน์ได้ว่าทำไมดวงตาของโซฟีถึงได้สะกดเขามากขนาดนั้น จนต้องพยายามตามหาเธอ มีหลายๆคนนะคะที่อาจจะไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา วิญญาณ หรือศาสนา แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนคุณเริ่มรู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่ คุณรู้สึกได้ว่ามันมากกว่าคำว่าบังเอิญ และบางทีคำอธิบายไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุด แต่การยอมรับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าคุณต่างหาก คือกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตด้วยความถ่อมตนและเต็มเปี่ยม เพราะความศรัทธาไม่ใช่ความงมงาย และความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นจากบางสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีค่า ศาสนาธรรมชาติความรักคือพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ถ้ามันช่วยให้คุณเป็นคนในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยนขึ้น เมตตาขึ้น กลัวน้อยลง มีความเห็นอกเห็นใจ และแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนได้ คุณไม่จำเป็นต้องนิยาม หรือมีคำอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แค่คุณรู้ว่ามันมีอยู่ในหัวใจของคุณก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้าใจทุกอย่าง แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจอย่างมีศรัทธา